สวัสดีครับผม bay kilamer ครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเปิดธุรกิจขายของกัน เกมนี้มีชื่อว่า Supermarket Together ซึ่งเกมนี้จะทำให้เราแบ่งหน้าที่กัน ช่วยกันสร้างร้านและบริหารทรัพยากรของร้านให้อยู่รอดให้ได้ และเกมนี้เล่นได้ถึง สิบหก คนเลย แต่ผมมีกันแค่ สาม คน วันนี้มีตู
อืม
ก็มึงสั่งแต่อะไรมาเนี่ยมึงดูดิ
กับไอเดนมาเล่นด้วยนะครับผม มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าร้านเราจะเจ๊งหรือเปล่า
Here comes the money. Here we go. Money talk. Dollar, dollar, dollar,
เอาล่ะทุกคนเขาบอกให้กดแท็บขึ้นมานะแถบบนขวา
อ๋อ
มันจะเป็นเมนูการสร้างร้านเลยพวกเนี้ยเออแล้วนั่นคือร้านเราเว้ยเออเขาบอกให้เริ่มวางของอะไรพวกนี้ได้แล้วอะ
ที่คิดตังบ้านไหนวางตรงนี้เอาไปเปลี่ยนเลย
ปกติวางไหนอะ
เขาต้องวางทางออก เขาเป็น
วางตรงไหนอะ
เขาเรียกว่าฮวงจุ้ย ที่คิดตังค์เขาต้องวางไว้ทางออก เป็นฮวงจุ้ย โอ้ มันก็ชิดเกิน
เฮ้ยร้านทำใหญ่ใครเปลี่ยนชื่อเนี่ยนี่ป่ะอันนี้น่าจะเป็นห้องผู้บริหารที่สามารถเอ่อ
<chuckles>
up skill ได้ตรงนี้นะ
อุ้ย อ๋อนี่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 
เอาเขาบอกว่า up ตอนนี้ up ขนมปังไปก่อน up แป้ง
วางแล้วก็ เออ
ก็ up อาหารกระป๋องกับกาแฟ
อ่ะ
อ่าเอ่อจากนั้นก็ไปกดที่กระดานดำเพื่อสั่งสินค้าอ๋อ
โอเค
น้ำเปล่าอย่างแรกเลย
โอ้ยชามะนาวแพงจังเลยร้อยกว่าบาท
อันนี้สองอันนี้
ผมสั่งชามะนาวไปเอ่อหกสิบอันสองพันกว่าบาท
โอ้
สองพันบาท
สั่งอะไรมาเนี่ย
ชามะนาวได้กินเอ๊ะชามะนาวมาแล้วช่วยขนหน่อยเงินเหลือพันกว่าบาทแล้ว
ทำเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยลองซื้อเคาน์เตอร์ก่อนไม่มีเคาน์เตอร์เลยไอ้เหี้ยมึงซื้ออะไรมาเนี่ย
ชามะนาว
<unintelligible>
โอ้โห
ชามะนาว
มึงซื้ออะไร
แล้วกูจะย้ายของยังไง ย้ายของยังไง
อยากกินชามะนาว Buy Shop Space กูซื้ออะไรเนี่ยเอากูซื้อพื้นที่
เอาไอ้เหลืองไอ้
เอา
อ๋อให้
เหี้ย
กูมี
นั่งเลย
ร้านกว้างกว่าเดิม
เหลือเงินเจ็ดร้อยโอ
ยัง ยังไม่เปิดร้านเลย
้ ไอ้ลูกค้าเดินเข้าร้านแล้วลูกค้าคนแรกนะเขาซื้ออะไรหามิ้นไม่เจอหาพาสต้าไม่เจอหาเปปเปอร์มินต์ไม่เจอ
โอ้ทีมงานเราทำ
ก็มึงสั่งแต่อะไรมาเนี่ยมึงดูดิ
ชาเขาต้องกินชาเฮ้ยเร็วๆกำไรกำไรแล้วไอ้โตกำไร
อ้าว ลูกค้า ขอบคุณครับลูกค้า
เร็วดีเร็วดี
โอ๊ย ๆ ๆ ๆ ลูกค้าซื้อเยอะนะครับ
กูสั่งของกูสั่งของกูสั่งโยเกิร์ตกูสั่งโยเกิร์ตกูสั่งนมกูสั่งนม่
โอ้โฮทอนเยอะเดี๋ยวไม่ สิบสี
กูสั่งวานิลากูสั่งชีส
เร็ว เร็ว เอ้ยเดี๋ยวมึงซื้อเคาน์เตอร์ก่อนไอ้เหลือง
ซื้อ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 
ตอนโอ้
เติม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 มีแต่โยเกิร์ตครับโยเกิร์ตครับตัวนี้
ขอบคุณครับ
เหมืองจะสั่งของเพิ่มนะกูมีไม่มีเวลาแล้ว
นี่ครับผมซื้อจอแอลอีดี
ตอนนี้มีรถมาเชียร์ครับตอนนี้
มาครับทุกคนครับผม
เอาไอ้เหลืองมึงซื้ออีกแล้ว
โอ๊ย ผู้จัดการท่านซื้อยับเลยครับ
ไอ้เหี้ยไม่มีเคาน์เตอร์แล้ว
ลูกค้าจะได้ไม่เบื่อเปิดยังไงอ่ะ เปิดไงโอ้แต่ร้านมืดแล้วร้านมืดแล้ว
เออ
ที่
ไปเปิดไฟหน่อยดิมืดมากมืดมาก
อีกนาน
เอาลืมซื้อไฟมาไม่มีไฟเอา
เปิดไฟ
อืมมืด
เช้าแล้วเช้าแล้วเอามืดแล้วเอามืดแล้วเอา
เอาอะไรเนี่ย
เอาเข้ามาในนี้มันสว่างนิดหนึ่งไอ้เหี้ยไม่มีใครซื้อชาเลยเหรอ
เออบอกแล้วชาเป็นหมันมาแล้วนี่
เฮ้ย อร่อยมีแต่ชาเราต้องสั่งของเพิ่ม
อย่าเอาเคาน์เตอร์มาช่วยกูก่อน
เราไม่มีอะไรแล้วมีแต่ชาแล้วขวดน้ำ
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมึงตีลูกค้าได้ไงไอ้ไอ้ต
อุ๊ย อุ๊ย
ู
เฮ้ย
ไอ้ยูตี
ขอ ขอโทษครับลูกค้า ขอโทษครับขอโทษ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ต
ครับลูกค้า
ตู่แม่ง
ู
อุ๊ย
ทำร้ายลูกค้า
เฮ้ยถ้ามึงเจอเขาไม่จ่ายมึงฟาดเลยเอองั้นแหละงั้นแหละเออ
เออ ลูกค้า ลูกค้าหนีไม่จ่ายเงินเหรอครับ ลูกค้าหนีไม่จ่ายเงินโดนผม
เออ
ลูกค้าบอกกูเจ็บมึงเจ๊ง ใครไม่จ่ายเงินครับไม่จ่ายเงินจ่ายเงินเร็วดิโอ้เร็ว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 
อ้าว ลูกใครอะ
จ่ายเงินจ่ายเงินจ่ายเงินเร็วเร็ว
ใจเย็น ใจเย็นครับลูกค้าผู้จัดการครับ
เร็วเร็วเร็วดิ
ใจเย็นครับ ผู้จัดการใจเย็นครับ
เฮ้ยเร็วเร็วดิ
ครับลูกค้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ร้านมันปิดแล้วร้านร้านเราปิดแล้วเว้ยร้านเราปิดแล้วเว้ย
ผู้จัดการทำแบบนี้
เออ กว่าจะปิด
สี่ทุ่มครึ่งแล้วสี่ทุ่มครึ่งแล้วร้านเราปิดแล้ว
เออ
จบไปแล้วนะครับสำหรับหนึ่งวันนะฮะเราเสียไปสี่วันมา
แล้วติด สี่พัน
ติดลบไปสี่พัน
ลบดิ
โอ้ โหดจัดมาก เราจะเจ๊งแล้วครับผู้จัดการครับ เราจะเจ๊งตั้งแต่วันแรกกับ สอง วันที่ขายไม่ได้นะครับผู้จัดการครับ
Restock ครับ restock restock วางวางวางน้ำตาลมาแล้วครับน้ำตาลมาแล้วฮะ
นี่
อ้าว ผู้จัดการเปิดดี
ว้าเปิดร้านแล้ว
ไปคิดเงินเลย
ไปจัดการเลยเหมือง ไปเลย
อ้าว
ผู้จัดการคิดเงินเลย
เหี้ยแล้วทำไงเนี่ย
จะได้รู้ถึงความลำบาก
ใครอยากคิดเงินก็ไปคิดเลย กูไม่คิดแล้ว
ไปซื้อพาสต้า นม
ยิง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 ต้องการเงินทอนสิบเอ็ดเหรียญหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง มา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 
ก็พิมพ์ตามเลขมันไป พิมพ์ตามเลขมันไปอะสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
อะ จุดเจ็ดหนึ่ง อะ
เจ็ดหนึ่งอ่า
เออ
เชีย อ๋อนี่แป้งโอ้โหสั่งเยอะนี่ไงมีคนซื้อชาแล้วเห็นไหมเฮีย
เฮ้ย มีคนบิดเหรอ
โห
บิดเหรอ เรา เราบิดเหรอ เราบิดเหรอเฮ้ย
ใครบิดใครบิดใครบิดฟาดมันฟาดมันฟาดมันเออเออ
ๆน้อง น้องน้องบิด
เออ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ย <chuckles>
เฮ้ยมีคนบิดมีคนบิดมีคนบิดเอาเอาเลยนี่
เฮ้ยน้อง น้อง น้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิเออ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 
น้อง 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 ขโมยของเหรอเฮ้ย
เฮ้ยมี
น้อง
เฮ้ย
คนบิดสามคนคนบิดบิดเอาดิเอาดิเอาดิอุ้ยของร่วงของร่วง
น้องน้อง น้องเฮ้ยน้องน้องน้อง
เฮ้ยๆ ๆ
เก็บของมา
เฮ้ยน้อง
เก็บของมา
น้อง น้อง น้อง
เฮ้ย
เฮ้ยน้อง น้อง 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 น้อง
เฮ้ยของโอ้ของขึ้นมาเอาของขึ้น
น้อง
ของ
น้อง
มา
เต็มเลย ของอย่างเยอะ
น้อง น้อง
เอ้ยเดี๋ยวก็จะแจ้งความ
โอ้โฮ
เฮ้ย <chuckles> เฮ้ย ไอ้นี่บิดนี่บิด
เฮ้ยตีแล้วของมันจะร่วงเอาของกลับมาด้วยเออ
บิดอ้าวบิดอ้าว
ใช่
เออ
บิด
ๆ ๆ นี่เก็บๆ
น้องบิดน้องบิด
ๆ
ห้าสิบเซน
น้อง บิด โอ้ น้องบิดเยอะด้วยน้อง
ห้าสิบ
น้องน้อง
เซน อ้าวทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
น้อง
<chuckles>
บิด
มา
เฮ้ยเขา
บิด
ด้วยแล้วนี่ๆ
จะแจ้งความกูก่อน
สองตัวสอง
บิด
ไหมเนี่ย
ตัว
บิด
อืม ตัวเหลือตัวมึงอะ
อืม ขโมยของ หัดขโมยของเหรอ เป็นแก่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่บิด บิด ไอ้ดำมันบิด เฮ้ย
อืม อืมอืม
อ้าว
อืม อืม
เฮ้ย
มันแอบออกหลังร้านแอบออกหลังร้าน
บิดเหรอเฮ้ยบิดเหรอ
เฮ้ยมีแอบออกหลังร้านด้วย
โอ้โฮ
เออแอบ
เฮ้ย
มึงบิดเหรอ
บิดเหรอ บิดเหรอ บิดเหรอ
บิดเหรอ
บิดเหรอ
มาอยู่
บิดเหรอ หมด
เก้า
กูเจ๊งมึงเก็บ
สิบสามเซน ดอลลาร์ สิบ
โอ้ผู้จัดการเต็มร้านหมดแล้ว เร็วๆ
หก
<chuckles>
เซน เอ่
<chuckles> นั่งคิดเลขอยู่
อ หนึ่งเซน
<chuckles> แล้วก็ คิดเลข มันบิด ไอ้ตู่มันบิด ไอ้นี่บิด ไอ้นี่บิด
ผู้จัดการ
ว้ายใครตีกูเนี่ยโอ้ยตีกูทำไมเนี่ยกูตกใจหมดแม่งแปดเหรียญ
ไอ้ตู่ ตี เรียบร้อย
เอาทอนเกินเจ็ดบาท
โอ้ขาดทุนแล้วนะ
เฮ้ยบิดเหรอบิดเหรอ
ทุน
เอ้ย
บิดเหรอ
แล้วนะ
ไปหมดแล้วครับผม
โอ้
โอ้เรียบร้อย
เดี๋ยวนะ
อ่า
โอ้ยอันนี้เหนื่อยอ่ะอุ้ยกำไร
โอ้ย ไปแปดสี่
กำไรว่ะ เชี่ย <laughs> กำไรเฉย
อีกกิจกรรมด้วย
ออกเป่าไหนก็ได้มาเออกดขวา
เก็บดิเก็บดิเคลียร์ล็อตเคลียร์ล็อตเคลียร์ล็อตเคลียร์เออแม่ง
เออ เคลียร์ไปสักนิดเอออ่าให้มันมีล็อตเดียวพอแล้วสปอนเซอร์หลักอะไว้อีก
<laughs> นี่ฮะผมได้สั่งซื้อไฟ แอล อี ดี มาครับเพิ่มความสว่างเอ้ยสามสิบบาทเอง
อือ โอเค ผมซ้อมกิจกรรม
ลงทุนบ้าง
อุ้ย สว่างมากครับผู้จัดการครับมา
เออ
เออ
ดูเชลฟ์สินค้าเลยครับ
เออสว่างดี
เออโอ้โหเนี่ยลูกค้าจะได้มองเห็น เจน
อะไรเอาชาไปเก็บวะ
เชียเหลือร้อยกว่าบาทแล้ววันนี้อ่าผมเปิดร้านนะครับผมเปิดร้านนะครับ
เฮ้ยจะเก็บ
ผู้จัดการผู้จัดการมานี่ก่อนผู้จัดการ
ฮะ
นี่
ว่าไง
ผมจะคุยหน้าที่นี้ให้ฟังนะก่อนอื่นเราต้องจับจ้องลูกค้าด้วยสายตาว่องไวอย่างเงี้ยอาทิตย์ดู
อ่า อ่าดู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 
ดู จำแล้วเอาไปใช้ สมมติว่าพี่หัวร้อนคนนั้นเขากำลังจะมาซื้อของ เราเราก็เข้าไปอย่างงี้อืม อืม
เอ้ยเชี่ยโอ้
พี่ บิดเหรอ้
โอ เขาบอก hit me harder baby hit me harder baby
บิดเหรอ โอ้ยโทษทีโทษทีพี่โทษที
ตีฉันอีกสิ
โทษโทษ
ไอโต
โทษพี่
เฮียตีฉันอีกสิที่รัก
อะไรเนี่ย
โอ้ยเลือกเลือกเป้าหมายผิดไปหน่อยเห็นไหมวันนี้สงบสุขไหมเมื่อสงสัยเมื่อวานแบบโชว์ผลงานไปเยอะลูกค้าไม่บิดเลยว่ะ
What
เอาถอนตังเกินเย้ศูนย์จุดห้าเซน
งั้นขัดผลประโยชน์ร้านเหรออื
<chuckles> ไอ้เฮ้ย
ม
บาทเยอะจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้จัดการผู้จัดการ
เอ้ยเอาเอามึงมึงบิดกูเหรอมึงบิดเหรอมึงบิดเหรอบิดเหรอบิดเหรอ
บิดบิดบิดเออ เอาเลยเออ
บิดเหรอบิดเหรอบิดเหรอ
เออ ผู้จัดการ
บิดบิดเหรอ
นี่
เอาผิดตัวเอานี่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  เออ
เออ
บิดนะบิดนะเอาของขึ้นมาดิ
โอ้โหแหมนึกว่าจะเป็นวันดีๆ
เออ
เย้ยสายปิด
เฮ้ยไปเลย
เก็บของคืนด้วยเก็บของคืนด้วยเก็บของคืนด้วย
อ๋อ
อันอื่นขายดีดียกเว้นอะไรสักอย่างเนี่ยกล้ามใหญ่เนี่ยขายได้ไม่ค่อยดีเลยครับคุณผู้จัดการ
เออ <chuckles>
โอ้แกขายดีนะ
ซื้อทำไม ไม่มีใครซื้อเลยโคตรน้อยคนซื้ออย่างน้อยอ่ะ
เต็มเชลฟ์ไปหมด
เออถ้าเราไปอัพสายบนเว้ยเราจะได้
เฮ้ย เอา
คนงานมาอัพคนงานมาช่วยเราได้
เฮ้ยเอ้ยเอาคนงานดีกว่า
แต่มันต้องอัพโค้กก่อนอัพเครื่องดื่มเอามาโค้กโค้ก
เย้
เราสามารถสั่งของพวกน้ำมาใหม่ได้แล้วดูดิมีพวกโค้กโซดา
เฮ้ยเพิ่มเมื่อไหร่เพิ่มราคาช้าเพิ่มตั้งสี่เหรียญ
อ๋อเวลาคนขโมยไปใช่ป่ะ
เออคนขโมยได้
เฮีย แม่ง
หนักๆหน่อย
จีเนียสว่ะ
นี่นี่
ขโมยของแพง
นี่ไงอุ้ยอุ้ยมีคนซื้อสามอัน
เขาหยิบไปพอดีหรือเปล่าแล้วกูเปลี่ยนละ
โอ้โห เข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคนะเนี่ย
เอ้ยมึงหลอกลวงผู้บริโภค
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยจะซื้อตู้แช่ใหม่ไหมตู้แช่นี้มันเล็กไปอะ
อุ้ยเกลือ เกลือถูกเกิน
อ่ามันมีตู้แช่แบบ
มีแต่
double fresh อยู่อ่ะอันเนี้ย จะเอาไหมอ่ะเอ้าเฮียกูก็ซื้อแล้วแม่งเอ้ย
ไอ้ แม่ง <chuckles>
เอามากูใช้
โอ้โห
ไปเลยไปเลย
มึงก็ได้แม่งเอ้ย อ๋อเหลือสามสิบบาท เอ้าเอาเพิ่งจบอีกวันหนึ่งเหรอ
เฮ้ยยัง
เอาเหี้ยกู
โอ้โฮ
ไม่มีใครขโมยชาเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยๆ
โอ้ยโอ้ยมึงตีกูทำไมเนี่ยโอ้ขโมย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 
เฮ้ย เฮ้ย ขโมย อุ๊ยขโมยชา
อืมอืมอืมขโมยช้ากูเหรอมึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลย
ขโมยชาด้วย เออ
เอาไปเลย เอ้ยบิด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 เออเออเออ
อืมรุมๆ เฮ้ย รุมแม่ง
เออเอออ้าวโดนกู
รุมแม่งไอ้ป้า อีป้า
ของมาส่งแล้วของมาส่งแล้ว
เฮ้ย บิดเหรอไอ้เสื้อดำ บิดจะไหน ไปไหน
โอ้ยมึงตีกูทำไมเนี่ยกูขนของอยู่
อุ๊ย โอ้
การพัฒนา
ทันอยู่ โอ้โฮ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูทอนไปเท่าไหร่วะ
ไอ้เหมือง มึงกด
ฮะ
ร้อย เหรียญเปล่านี่
เออไอ้สัส
แม่งให้เงินลูกค้าไป สามพัน เสียแล้ว
กูแจกเงินไงเป็นมิสเตอร์บีส
เฮ้ย เวล หก แล้วนี่ เฮ้ย ได้แล้ว
เอาบอทมาเอาบอทมา
เฮ้ย มาแล้ว
เอาอยากขโมย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยมาแล้วโอ้บอทโอ้พระเจ้าเอาคิดเงินดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว
จะคิดไม่คิด
เฮ้ยตูเดี๋ยวเขาออกงานไอ้ตู
คิดเงินเดี๋ยวนี้
ไอ้ตู
เร็วๆลูกค้ารอนานโอ้ยเอ้ย
อ่าเดี๋ยวทำให้ดูก่อนวะเนี่ยอ่าดูแล้วก็จำไว้นะอย่าทอนผิดไม่งั้นไม่มีกินน่ะใส่ตัวเลขให้ตรงกับ
บิดเหรอ
cash money return นั่นคือเงินทอน
โอ้โหป้าเอ้ย
เฮ้ยไงมันมันทำไปเองไปแล้วมันทำเองไปแล้วกูสอนมาแล้วเออ
เออเฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ยๆ
เอาแล้วคิดเงินจังไวเลยเออเอาแล้วเอาแล้ว
ๆ ๆ ๆต้องสอนตังค์มัน เนี่ยเร็วไวกว่าเราอีก
เชี่ยต้องมีหัวหน้าต้องมีหัวหน้าสอนงานว่ะเออ
ไวกว่าเราอีกอะ
เอามึงตีทำไมเล่า
โอ้ยเอ้ยทำร้ายลูกค้าทำร้ายลูกค้าเหรอ
โอ้
อืมเอาเรื่องว่ะถึงจะเปิดมาห้าวันแต่ก็ยังไม่เจ๊งกันนะ
โอ้ยโอ้ย
อือ
โอ้ย
อือ
เออ
อือ
โอ้ย
อือโอ
อื้ ม
อือ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ย
อื
โอ้ย
มเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
อืมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไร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 
เฮ้ย
เอ้ยตีชุดก็จบไปได้
เออ
โอ้ย เฮ้ย
ก็โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ต้องขอขอบคุณใจมากเลยครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะอ่าก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ
เฮ้ย
ร้านหำใหญ่ของเราก็ประสบความสำเร็จก็อยู่ได้ไม่เจ๊งนะวันนี้เอาเกมอื่นไปคั่นรายการโรบอกก่อนนะครับผมแต่ก่อนจะกลับไปแล้วก็ต้องมีคำถามก่อน
<chuckles>
และคำถามคือ แต่คุณมาบริหารในร้านนี้คุณจะทำอย่างไร
ดูมันพูดดิ
นะ
โอ้ย
อ้าวสำหรับวันนี้นะครับผม Supermarket นะครับวันนี้ผมโตเนนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
โอ้ย
บ๊ายบายอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอ้ยเหี้ยมึงตีกูทำไมเนี่ย
<chuckles>